เฮ้ยมอไซค์เยอะจอดทำอะไรกันเนี่ยสรุปเขามากันที่ร้านนั่งชิลเปิดใหม่ที่มาแรงในปัตตานีตอนนี้เลยร้านของพี่ลิซ่านั่นเองเจอเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงด้วยอันไปตั้งแต่วันแรกเลยนะบรรยากาศก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยคือคนเยอะมากเต็มร้านก่อนจะเข้าก็โดนหมาเห่าไปหนึ่งกรุบ
เนี่ย เป็น แน่ ฟะ นะ น่ะ เอ็นดูตัวเอง
อ่ะไปกันเลยจ้ะทุกคนดูซิว่าเขามีอะไรให้เรากินบ้างถึงก็เจอเจ้าของร้านเลยจะเสิร์ฟเองกับมือ
ไป มีวอลประจำตัวด้วย
เป็นกันเองมากๆอ่ะทุกคน ดูเมนูปุ๊บคือเขามีครบหมดเลยอ่ะทุกคนร้านนี้ก็สั่งไปเลยจ้าอย่างแรกก็คือเบอร์เกอร์จ้ะ
เรา อ๋อ
กินไปแล้วบอกเลยว่าซอสของเขาไม่เหมือนที่ยำปลาหมึกเนื้อปลาหมึกคือเด้งในปากสุดๆตามด้วยยำไก่ยอไข่เค็มมารอบนี้สั่งแต่ของแซ่บจ้าด้วยส้มตำโซะโซะแบบนี้เลยคลิปนี้กันตอนกี่โมงจ้าเที่ยงเลยจ้านี่เรามากับฟีด
อื่นอ่ะ อืม สุด คือ ตาม เห็น คือเกลี้ยง
vlog นะครับก่อนจะกลับก็เจอบ่าวสาวป้ายกะเขาบอกว่าชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยดีขึ้นมากๆอัลฮัมดุลิลละใจที่ได้เจอนะครับตัวจริงน่ารักกันมากๆ
ก่อน แดง ดี